มา กูจะสอนให้ ไอ้เหี้ย มา ตอนแรกเรา ได้ไฟล์นี้ใช่ไหมเราได้ไฟล์ autocad นะกด save กด save กด save นะ ให้เป็น quick save อ่ะเรียบร้อย กดปุ๊บ เราเข้าที่ SketchUp เราเข้าไปที่ไฟล์ แล้วเข้าว่า import แล้วก็กดนี้เป็น autocad แล้วก็เลือกไฟล์มาปุ๊บวาง close เนี่ยแล้วมันก็จะมา โอเค แค่นี้จบ อีกอย่างหนึ่งกูจะสอนคือการเข้าสเกลแบบ เข้าสเกลแบบว่าตรงๆ เป๊ะๆ แต่ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่เออ <laughs> อ่า เข้าไปที่ อ่า กด Ctrl P ก็ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้แล้วก็เข้าว่า print เออ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น เอ สาม เพราะเราจะใช้ เอ สาม อ่ะฮะ กดตรงนี้ออกเป็น หนึ่งพัน เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า อ่ะฮะ กดตรงตรงนี้ เปลี่ยนคำว่า display กลายเป็น window เห็นปะไวปะนี่ display เป็น window ปุ๊บกลับมานี่ กดคุมปังเข้าให้กดดูปึ๊บ โอ้ไป ถ้าเราจะเป็นสีดำกดตรงนี้ ตอนแรก ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ กดเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ กดคลิกหนึ่งอัน แล้วก็เลื่อนลงมา กด shift กด shift ค้างไว้ กด shift ค้างไว้ แล้วก็กดตรงนี้ เออ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเป็น black แล้วกด save เป็น แล้วก็ save เป็นคำว่า black แล้วก็กด save แค่นี้แหละ แล้วมันจะ มันแล้วมันเราจะอยู่ตรงนี้คำว่า black อือฮึเรากด save กดโอเค โอเค แล้วก็ save ปกติเลย นี่ นี่ แล้วก็จะได้แล้ว แค่นี้จบ เลิก